สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะ ก็มาทำคลิปสั้นให้ฟังกันเนาะนะคะ มาอ่านหนังสือให้ฟังค่ะนะคะ วันนี้จะมาเล่าความหมายของดาวเลขแปดเนาะนะคะ เลขแปดเป็นสัญลักษณ์แทนราหูเนาะนะคะ ราหูไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นดาวเนาะนะคะ เป็นเงาของโลกเนาะนะคะ หมายถึงตัวแทนของกิเลสนะคะ โลภะโทสะโมหะ สิ่งมึนเมา สิ่งเสพติดสถานบันเทิงเนาะ การพนันแล้วก็การเสี่ยงโชคเนาะนะคะ ใครที่มีดาวเลขแปดเด่นเนาะนะคะ ก็เสี่ยงโชคดีเนาะนะคะ เป็นบุคคลกับนักเลงเนาะฮะ คนทำงานในไลท์ไนท์คลับเนาะนะคะ คนขายเหล้าขายบุหรี่นักพนันคนติดยาเสพติดนะคะ ดาวเลขแปดนะ สถานที่ก็แหล่งอบายมุขโรงเหล้าบ่อนไนท์คลับต่างๆเนาะนะคะ สัญลักษณ์ก็แทนได้แต่ดาวเลขแปด อวัยวะก็น่องนะคะ ใครน่องอ่อนขาอ่อนแขนอ่อนเนาะนะคะ เลขแปดเสียเนาะนะคะ ทิศก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือใครนะ เลขแปดเด่นไปเลยจ้ะ ตะวันตกเฉียงเหนืออยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง สีเทาสีน้ำตาล ใครที่ราหูดีนะ ใช้สีเทาสีน้ำตาลเนาะนะคะ ส่งเสริมชะตานะ สัตว์ก็แมง แมลง เชื้อโรคเนาะนะคะ สุนัข สุนัขดำ แมวดำ เป็นราหูนะ พืชพวกเห็ด พวกรา พวกไม้เลื้อยนะคะ ราหูไม่ได้เป็นเพียง ไม่ได้เป็นดาวเนาะนะคะ เป็นเงาของโลก ที่เรียกว่าราหูหรือพาราหูไม่ใช่สิ่งงมงาย ราหูเป็นสิ่งสำคัญมากเนาะนะคะ ลองมาสังเกตในราศีจักรเนาะนะคะ เจ้าเรือนราหูก็คือดาว เอ่อ ก็คือละภพ ภพของราศีกุมเนาะนะคะ เรายืนอยู่บนโลกนะคะ ก็จะมีเงานะคะ ที่พาดผ่านมาสะท้อนความเป็นไปของโลกอย่างมีนัยสำคัญเนาะนะคะ การที่ว่าราหูย้ายไม่มีความสำคัญเขาควรไปศึกษาใหม่เนาะนะคะ <coughs> ราหูคือตัวแทนของโลกในดวงชะตานะสำคัญค่ะนะคะ แทบจะสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะโลกก็คือที่ที่เราอยู่อาศัยเนาะนะคะ ราหูสะท้อนความเป็นไปของโลกว่าโลกนี้เราจะเป็นไปอย่างไรนะคะ มนุษย์เราโลกมนุษย์เราเต็มไปด้วยกิเลสตัณหานะคะ ในดวงราศีจักรของเราโลกนะคะ มีราศีกุมลัคนานะคะ ดังนั้นนะคะ สังเกตดูราหูในดวงชะตาดีๆนะนะคะ บอกอะไรได้มากมายเนาะนะคะ ว่าใครดาวราหูนะคะ มีคุณภาพอย่างไรอยู่ในภพใดของใครเนาะนะคะ บุคคลราหูก็พวกที่ทำอาชีพเบาเทาๆเนาะนะ อย่างแม่ฟ้านี่ราหูเป็นเกษตรค่ะนะคะนะ ถึงถูกหวยบ่อยเนาะ สังเกตนะสองงวดนะสามงวดเดี๋ยวถูกติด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 นะ เป็นคนมีโชคตลอดเนาะ ราหูเป็นเกษตรเนาะนะคะ แล้วก็นักเลงเนาะนะคะ แม่ฟ้าก็เป็นคนตรงไปตรงมาเนาะนะคะ บุคคลราหูก็คนที่เกิดเดือนกุมภานะ กุมภาแล้วก็คนที่เกิดเดือนมีนาราศีกุมเนาะนะคะ แต่เป็นคนใจดีนะ สัญลักษณ์ก็คนถือคนโทเนาะนะคะ ให้เข้าไปเรื่อยเนาะ สร้างบารมีไปเรื่อยเนาะ แต่คนราหูนะคะจะมีความรักโลภโกรธหลงมากมากกว่าคนอื่นนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขามีดาวอะไรเข้ามาตกกระทบด้วยหรือเปล่านะคะ สิงแฝงอย่างไรเนาะนะคะ อย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปแล้วนะคะ อ่านดาวดวงเดียวไม่ได้นะคะ ต้องอ่านทั้งกระดาน โยกเล็งอย่างไรนะ ต้องดูในวุ่นในนวางด้วยเนาะ ตรียางนวางเป็นอย่างไรถึงจะรู้ว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริงเนาะนะคะ ที่สำคัญต้องอ่านเศษพระจอมเกล้าเข้าไปด้วยเนาะนะคะ จะได้รู้ว่ามีคุณภาพจริงหรือไม่ แล้วก็ในไพ่ยิปซี The Star เนาะจะเป็นดาวราหูเนาะนะคะไพ่ยิปซีเป็นตัวแทนราหูก็คือ The Star เนาะนะคะ เอาแหละคร่าวๆอ่านดาวดวงเดียวนะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาเลยค่ะ แม่ฟ้าตองแปดค่ะนะคะ M A E F A H แปดแปดแปด ค่าครูห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท ดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าแล้วก็เปิดไพ่ให้นะ ทางโลกแม่ฟ้าก็จบโหราเอ่อจบบริหารงานยุติธรรมเนาะ นิติศาสตร์นิเทศศาสตร์ค่ะนะคะก็สามารถจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้เนาะอายุก็ห้าสิบห้าแล้วเนาะนะคะ ประสบการณ์ก็มีมากหลายเนาะนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้นะคะ ใครอยากจะดูส่วนตัวแอดมาเลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะนะคะ มาเป็นแม่เป็นลูกกัน มาเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ยินดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี